พอร้องกันได้ไหมเอ่ย ได้ใช่ไหม แน่ใจไหม เคยดูซีรีส์เรื่องนี้ไหมเอ่ย เฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่100 รอบแล้วเหรอ ในวันที่เธอมีเพียงน้ำตา ในวันที่ฟ้าไม่เคยเป็นใจ ในเวลาที่เราต้องห่างแสนไกล วันที่ไม่มีฉันข้างๆตรงนั้น ฉันรู้เธอกลัว เธอไม่แน่ใจ อะไรที่เราต้องเจอ รู้ไว้ว่ามี คนที่รักเธอ ตรงนี้ ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ ฉันคนนี้จะอยู่ เพื่อเธอแค่คน ร้องกันได้นี่นาได้กันนี่นา แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วดีมากดีมาก เมื่อไรที่เธอได้มองฟ้า จะมีฉันมองฟ้าเดียวกันกับเธอ ยังมีคนหนึ่งที่อยู่ข้างเธอ แค่เพียงเธอคิดถึงฉันคนนี้ ฉันรู้เธอกลัว เธอไม่แน่ใจ อะไรที่เราต้องเจอ รู้ไว้ว่ามี คนที่รักเธอ ตรงนี้อย่ากลัวเลยนะฟ้าจะไกลเราต้องห่างกัน แค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ บอกวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรให้เธอจำไว้เลย ว่าฉันคนนี้จะอยู่ เพื่ออะไร โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด แต่ในเมื่อวันนี้เรามาในธีมของตรุษจีนเนาะ original ฮุกสุดท้ายของเพลงนี้เป็นภาษาอะไร อ่า ไม่ต้องห่วงไม่ได้จะให้ร้องจะเอาไว้ฟัง 别害怕，如果上帝把我们分开，我会跟着你，只要你在那等待。不管明天发生什么，记得我还在，会为你活下去。
ไม่มีก็รัก โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ และตามเคยไม่ได้มีแค่เพลงเดียว มีอีกหนึ่งเพลง เพลงนี้เรียกว่าเป็นเพลงชาติ GMMTV แล้วกันนะครับผม ดังนั้นฝากด้วยนะครับ อ่ะคิดขนาดนี้ต้องร้องได้นะ แปลว่าเราดูขั้นกู อ้าวไม่รู้ว่าเริ่มอะไร มันเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเองที่ อาจเป็นเพราะเรื่องบางอย่างที่ไม่บางอย่างที่ฉัน ไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่รู้คือเพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิด ถ้าเราได้ เยี่ยม ไม่อยากให้ใครมากั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่กั้น ระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแต่คำว่ารัก มีฉันอยู่เพราะ สุดยอด อาจเป็นเพราะเรื่องบางอย่างที่ไม่บางอย่างที่ฉัน ไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่รู้คือเพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน อ้าวยังไง ขออยู่ข้างๆที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันเธอไม่ต้อง ได้หรือเปล่า เธอจะมีอะไรที่กั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก คำว่ารัก ก็มีฉันอยู่เพราะ สุดยอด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  เฮ้ยลืมไปเลยวันนี้ยังไม่ได้ฟังเสียงทุกคนเลยขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ ได้กว่านี้ได้กว่านี้ ขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่กั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารักหากเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะ สุดยอดครับ ไหนขอเสียงอีกสักรอบได้ไหม ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับภูวินค่ะ พร้อมไหมพวกเรา เก่งไหมพวกเรา
พวกเราอะเก่ง
อุ้ย
ลองพอด้วยเมื่อกี้
เอ้ ยนะคะขอเสียงกรี๊ดแล้วก็ปรบมือดังๆให้ทั้งภูวินและก็ทุกๆคนหน่อยค่ะ นะคะทุกคนมาให้กำลังใจค่ะในวันนี้นะคะ ก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าบ้านของเราค่ะต้องสะอาดระดับเทพนะคะ ตอบโจทย์ทุกเจนแน่นอนนะคะ กิจกรรมในวันนี้ค่ะทุกคนค่ะนะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ถ้าหากว่าขาดผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายเหล่านี้ค่ะ ในลำดับต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้บริหารจากทาง Tops ค่ะ ขึ้นถ่ายภาพนะคะ และมอบช่อดอกไม้นะคะ ให้กับภูวินด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ คุณนิสราชัยตันติพงศ์ค่ะ Head of FMCG Food and Non-Food ค่ะ เรียนเชิญค่ะ คุณกรกฎชัยชนะโยธินวัชราค่ะ Head of HSC and GM ค่ะ และคุณสุภาพรพึ่งพิทยานันท์ค่ะ Store Manager ค่ะ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันนะคะ และรับมอบช่อดอกไม้ค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะ และสนับสนุนกิจกรรมเป็นอย่างดีนะคะ เรียนเชิญค่ะบนเวทีเลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สถานที่ของเราในวันนี้นะคะที่ Tops นะคะเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแห่งนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะท่านผู้บริหารนะคะจากทาง Tops นะคะขอบพระคุณค่ะในลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านผู้บริหารจากทาง Unilever ค่ะคุณสิริอนงค์ชื่นชวลิตค่ะ Home Care Modern Trade Lead and Customer Director ค่ะและคุณปวริศสมลาภาค่ะ Home Care Customer Manager ค่ะจากบริษัท Unilever Thai Trading จำกัดขึ้นถ่ายภาพร่วมกันและมอบช่อดอกไม้ให้กับภูวินค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะในลำดับถัดไปค่ะเรียนเชิญนะคะผู้บริหารจาก Tops ค่ะและผู้บริหารนะคะจาก Unilever บนเวทีก่อนค่ะเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยค่ะเรียนเชิญท่านผู้บริหารจาก Tops ค่ะ และท่านผู้บริหารจาก Unilever ค่ะขึ้นถ่ายภาพบนเวทีพร้อมกันเลยค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตค่ะเชิญนะคะเป็น Care Bear ค่ะและคณะเชิดสิงโตนะคะถ่ายภาพพร้อมกันบนเวทีเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญอยู่คณะท่านผู้บริหารนะคะเรียนเชิญนะคะอยู่ต่อบนเวทีนะคะ Care Bear มาเลยลูกจ๋าแล้วก็สิงโตค่ะเชิญบนเวทีเลยนะคะทุกท่านค่ะเชิญเลยจ้า
ใช่ไหม
นะคะเรามาต้อนรับนะคะเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะบ้านของเราค่ะต้องสะอาดระดับเทพนะคะตอบโจทย์ทุกเจนแน่นอนนะคะจากผลิตภัณฑ์นะคะ
เวทีมันเล็กมาก แค่แบตัวเบ้งมากนะดู โอ้สิงโตมาก่อน
Unilever ของเรานะคะและนะคะ Tops นะคะปิ่นเกล้าของเรานะคะเชิญเลยค่ะ ขออนุญาตพี่ๆนะคะจัดที่จัดทางให้เลยนะคะทั้ง Care Bear นะคะแล้วก็คณะสิงโตของเรานะคะ เรียกได้ว่าอลังมาลังมาเลืองเขื่องโขมากๆเลยนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะที่ทาง Unilever จัดขึ้นและ
ก็คือบังภูวินไปแล้ว
Tops นะคะได้จัดขึ้นในวันนี้นะคะเรียนเชิญค่ะพีๆ
ไม่แต่น้องอาจจะย่อไอตัวน้องสิง่โตอ่ะ
ค่ะ
ภูวินรู้สึกเหมือนวุ่นวายอยู่ข้างหลัง
ตอนเฟรมนี้นะคะน่าจะกว้างไปถึงนะคะขนส่งสายใต้ใหม่แล้วนะคะ
น่ารักอ่ะ
สายใต้ใหม่ที่มาอยู่ที่สายใต้เก่าแต่ว่ามาอยู่ที่สายใต้ใหม่เราเรียกว่าสายใต้ใหม่หรือว่าสายใต้เก่า มันยังงงอยู่นะคะมันยังงงอยู่
อุ้ยเพิ่งเห็นไซส์หมีมันใหญ่มาก
จ้า พี่จัดที่ให้หน่อยจ้าจัดที่ให้หน่อย หนู Care Bear สีชมพูยังไม่ได้ขึ้นเวทีหรอแป๊บหนึ่ง Care Bear สีชมพูหนูมีชื่อไหมลูก ชื่อเชียร์ค่ะน้องเชียร์สีชมพูขึ้นเลย Care Bear สีฟ้าชื่ออะไรจ๊ะ อะไรนะคะ
กัมปี้
กัมปี้กับเชียร์ค่ะบนเวทีเลยนะคะพี่ๆค่ะรบกวนจัดที่จัดทางนะคะให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ใจหุยค่ะ เชียร์หนูบังน้องลูก
ถือว่าเป็นนะคะกิจกรรมที่ใหญ่ระดับโลกเลยนะคะจริงๆนะคะเราจองที่ราชมังคลากีฬาสถานไว้ค่ะเพื่อจะได้เก็บภาพนะคะแต่ว่าทางท็อปส์นะคะปิ่นเกล้าได้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราก่อนนะคะเราเลยค่ะยกขบวนมาจัดกันที่นี่นะคะยูนิลิเวอร์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นโอโม่ค่ะคอมฟอร์ตค่ะบรีสค่ะและสไลด์นะคะเรามาจัดบ้านให้สะอาดระดับเทพตอบโจทย์ทุกเจนกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ค่ะ
น้องอยากจับไปหัวเรา
เชียร์ระวังนะลูกนะกัมปี้ระวังนะคะกัมปี้ไปไหนละอยู่ฝั่งโน้นค่ะเชียร์ตกแล้วค่ะลูกจ้า จ้าเชียร์ระวังนะคะได้ไหมคะพี่ๆขา โอเคนะคะในช็อตนี้โอเคไหมคะ โอเคแล้วเนาะ โอเคไหมคะ เหมือนจะยัง โอเคไหมคะพี่ๆขา โอเคมองกล้องกลางเลยนะคะ เชิญเลยค่ะยิ่งใหญ่อลังการมากๆ อีกหนึ่งภาพค่ะอีกหนึ่งภาพถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ดิฉันนั่งอยู่ข้างแปรยิ้มด้วยไม่น่าเชื่อจะมีคนสับสนได้ค่ะคุณพี่ ขออนุญาตขอบคุณ Care Bear และคณะเชิดสิงโตนะคะเรียนเชิญลงค่ะเรียนเชิญผู้บริหารอยู่ต่อค่ะยังมีอีกหนึ่งช็อตค่ะเรียนเชิญนะคะทีมนะคะจากท็อปส์นะคะและยูนิลิเวอร์ค่ะถ่ายภาพอีกสักหนึ่งภาพบนเวทีค่ะ ขอบพระคุณค่ะสิงโตนะคะสิงโตก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งมงคลนะคะที่มาในช่วงนะคะตรุษจีนแบบนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะทีมนะคะจากทางท็อปส์นะคะแล้วก็ยูนิลิเวอร์ค่ะขึ้นถ่ายภาพบนเวทีอีกสักหนึ่งภาพค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะทุกคนค่ะในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นนะคะความมั่งคั่งมั่งมีนะคะที่ทาง Unilever นะคะมาจัดให้ทุกท่านค่ะกับ Unilever Chinese New Year 2025 ค่ะบ้านสะอาดระดับเทพตอบโจทย์ทุกเจนแน่นอนนะคะปีนี้ค่ะ Unilever ของเรานะคะได้ขนความปังค่ะจัดเต็มระดับเทพนะคะมาต้อนรับตรุษจีนกันเลยนะคะทุกท่านค่ะผลิตภัณฑ์ในกลุ่มทำความสะอาดบ้านค่ะไม่ว่าจะเป็น Breeze นะคะ Omo ค่ะ Comfort นะคะหรือว่า Sunlight ค่ะเราต้องนำมาทำความสะอาดบ้านของเรานะคะให้บ้านของเราสะอาดระดับเทพตอบโจทย์ทุกเจนในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะทุกท่านท่านผู้บริหารและทีมทุกท่านค่ะจากทางท็อปส์และยูนิลิเวอร์ค่ะเรียนเชิญนะคะคณะท่านภูวินตั้งศักดิ์ยืนนะคะบนเวทีก่อนนะคะค่ะ ค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตค่ะเรียนเชิญนะคะพณท่านภูวินตั้งศักดิ์ยืนค่ะได้ร่วมถ่ายภาพเซลฟี่นะคะกับทุกท่านในวันนี้ค่ะ เชิญเลยค่ะภูวินตรงนี้เลยลูกจ๋าเห็นทุกคนเลยนะคะวันนี้ค่ะมาให้กำลังใจภูวินนะคะความน่ารักของภูภูเนาะเดี๋ยวให้ภูวินนะคะถ่ายภาพนะคะกับทุกท่านหน่อยดีกว่านะคะเป็นภาพเซลฟี่ค่ะ เห็นทุกท่านเลยนะคะด้านหน้าด้านในด้านหลังนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปแคปภาพแล้วขยายออกขยายออกโอเค น่ารักมากๆเลยนะคะ ค่ะ เห็นทุกท่านนะคะเฮฮามาสักหนึ่งค่ะก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ค่ะพร้อม1 2 3เฮ อีกสภาพหนึ่งค่ะความสนุกสนานในช่วงตรุษจีน1 2 3เฮ ได้ไหมคะพี่ๆค่ะอีกสักหนึ่งแล้วกันค่ะเสียงไม่ดังเลยค่ะเสียงมา1 2 3น่ารักมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะเรียนเชิญพนักท่านผู้วินตั้งศักดิ์ยืนบนเวทีค่ะ ค่ะขออนุญาตไมโครโฟนค่ะให้พนักท่านหน่อยค่ะ นะคะเป็นยังไงจ้าผู้วินบรรยากาศในวันนี้ค่ะได้มาเจอทุกคนค่ะในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนแบบนี้
สนุกสนานมากๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มากๆนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเดินทางกลับกันอย่างสวัสดิภาพนะครับทุกคนวันนี้มา
ค่ะ
restock ของกันแล้วก่อนที่จะกลับไปทำความสะอาดบ้านดังนั้น
ค่ะ
สู้ๆนะครับทุกคนไปทำความสะอาดบ้านต่อ
ค่ะ จ้า ในช่วงนี้ค่ะภูวินค่ะเรามีผลงานอะไรหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่ค่ะอัปเดตให้ทุกคนค่ะได้ติดตามกันหน่อยจ้า
ครับผมตอนนี้ก็มีซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์ ครับผม ที่ จะให้ทุกคนได้มาดูไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ก็ไม่ช้ามาก
ค่ะ ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตาม
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ มีซีรีส์เรื่องเทสครับผมของช่องวัน31ที่เพิ่งถ่ายจบไปครับ
ค่ะ
ก็จะ ไม่ได้นานมากครับผมเร็วๆนี้มาให้ได้ดูครับแล้วก็ มี ครับแค่นั้นครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลงานอะไรก็ตามเราก็ติดตามอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
มีอะไร
มีเพลงไง
อ่า
มีเพลงวันเกิดเธอครับผมก็มีวันเกิดเธอให้ทุกคนได้ติดตามกันฟัง
ค่ะ
ครับผม
แล้วชอบมากทุกคนรู้หมดเลยว่ามีผลงานอะไรบ้างขนาดตัวภูวินเองยังไม่รู้เลยตะโกนมาโปรเจกต์ลับไงโปรเจกต์ลับไงลับมากจนภูวินไม่รู้ นะคะไปอีกหนึ่งอย่างภูวินจ๋ายูนิลิเวอร์ค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านหน่อย
ครับผมก็ขอฝาก Unilever กับทุกคนด้วยนะครับผมเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากๆ แล้วผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักนะครับผมก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่restock ของกลับบ้านกันนะครับ ก็สวัสดีไม่ใช่สวัสดี ตรุษจีนมันต้องพูดว่ายังไงนะพี่
ตรุษจีนค่ะซินเจียอยู่อีซินโฮชายค่ะ
อ่าใช่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับผม
ค่ะขอเสียงปรบมือดังให้กับภูวินค่ะ
อั่งเปาหลาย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 
เตรียมตัวเลยลูกขอแล้วอ่างเปานะคะในวันนี้นะคะขออนุญาตค่ะกัจจินะคะเป็นตัวแทนค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะคะเรียกได้ว่าทั้งฟินนะคะทั้งสนุกนะคะทั้งมีความสุขค่ะต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันไปเลยนะคะถึงแม้ว่ากิจกรรมบนเวทีนี้เนาะลูกเนาะจะหมดไปแล้วนะคะแต่ว่ายังมีโปรโมชั่นค่ะและกิจกรรมต่างๆนะคะของ Unilever ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น Breeze ค่ะ Omo ค่ะ Comfort ค่ะหรือว่า Sunlight นะคะถือว่าเป็นโปรโมชั่นระดับเทพเลยนะคะกับ Unilever Chinese New Year 2025 บ้านสะอาดระดับเทพตอบโจทย์ทุกเจนนะคะโอกาสหน้าฟ้าใหม่อาจจะได้เจอกับเราสองคนอีกนะคะก๊อตจิและก็ภูวินนะคะวันนี้ค่ะก๊อตจิภูวินนะคะ Unilever แล้วก็ Tops นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้ววันนี้ดุกดิกเวอร์ เอามีคนให้แต่เขาใต้